สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับทุกคน ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีคำถามที่น่าสนใจที่จะมาฝากทุกคนกันนะครับ ได้มี พี่ เอฟ ซี คนหนึ่งเนี่ยนะครับผมถามผมมาว่าน้องเจษทำไมเนี่ยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพเรือเยอรมนีเนี่ยถึงได้ไปโฟกัสกับการใช้เรือดำน้ำหรือว่าเรืออูโบ๊ทในการรบทางทะเลมากกว่าการใช้เรือรบใหญ่ด้วย ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปทำการ research ดูบทความต่างๆของนักประวัติศาสตร์ นักวิชาการ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยนะครับผมก็จะมองมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งผมเนี่ยนะครับก็ได้นำเอาคำตอบเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์ดูนะครับผมว่าเออมันไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ก็เลยสรุปได้ออกมานะครับผมเป็น สาม ข้อหลักๆ ว่าทำไมเนี่ย Kriegsmarine หรือว่ากองทัพเรือของเยอรมนีในสงครามโลกที่สองเนี่ยถึงใช้เรือดำน้ำเป็นกำลังหลักในการรบทางทะเล เหตุผลข้อแรกที่ผมสรุปมาได้เลยเนี่ยนะครับผมมันคือเรื่องของสนธิสัญญานั่นเองนะครับเท้าความกันสักหน่อยแล้วกันนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะครับผมทางอังกฤษกับเยอรมนีเนี่ยได้มีสนธิสัญญาตัวหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือ Anglo-Germany Naval Treaty มันคือสนธิสัญญาที่ระบุนะครับผมบังคับให้กองทัพเรือของเยอรมนีเนี่ยมีขนาดของทัพเรือเนี่ยนะครับผมใหญ่ได้แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราชนาวีอังกฤษ ซึ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยเขาวัดกันที่อะไร เขาวัดกันที่จำนวนเรือหรือเปล่า จริงๆแล้วเขาวัดกันที่น้ำหนักของระวางขับน้ำเรือทั้งกองทัพ คือยังไง ก็คือน้ำหนักเรือทั้งหมดเนี่ยรวมกันนะครับ ต้องไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเรือทั้งหมดของอังกฤษ ถ้าจะอธิบายง่ายๆก็ประมาณนั้นเนี่ยแหละ นั่นเนี่ยนะครับผมจึงทำให้ช่วงก่อนสงครามเนี่ย ในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับผมเขาก็สามารถสร้างเรือรบขนาดใหญ่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรือประจันบาน เรือลาดตระเวนหนัก เรือลาดตระเวนประจันบาน หรือเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ประเทศอื่นเนี่ยเขาสร้างกันได้แบบสบายๆ ในขณะที่เยอรมนีเนี่ยสร้างได้จำนวนจำกัดมากๆเลย ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยเกือบจะเกิดสงครามโลกที่สองอยู่แล้ว ฮิตเลอร์เนี่ยนะครับก็คิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าเกิดปล่อยเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าสงครามมันเกิดขึ้นแล้ว เราจะเสียเปรียบทางยุทธนาวีกองทัพเรือเราเนี่ยจะไม่สามารถสู้กับอังกฤษจะไม่สามารถสู้กับฝรั่งเศส สู้กับอะไรไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าเรือที่เป็นความหวังมากๆของกองทัพคริกส์มารีเนอร์อย่างเรือบิสมาร์กกำลังจะสร้างเสร็จแล้วเนี่ยต่อให้สร้างเสร็จมาเนี่ยก็ยังถือว่าขนาดกองทัพเรือของเยอรมันเนี่ยเล็กกว่าอังกฤษหลายเท่าตัวฮิตเลอร์เนี่ยนะครับผมจึงออกนโยบายตัวหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือแผน Z นะครับผมหรือว่า Z Plan คืออะไรกันแผน Z Plan แผนนี้เนี่ยนะครับผมมันคือการขยายกองทัพเรือเยอรมันให้มีขนาดที่เรียกได้ว่าทัดเทียมกับอังกฤษเลย แต่ในแผนนี้เนี่ยนะครับผมมันก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสที่เรือดำน้ำมันจะไปโฟกัสที่เรือใหญ่ซะมากกว่า โดยที่ในแผนเนี่ยนะครับผมภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยเรือจำนวนทั้งหมด สองร้อยสามสิบ ลำต้องถูกสร้างให้แล้วเสร็จ แต่กลายเป็นว่าสงครามโลกที่สองเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบเก้า ถูกไหม กลายเป็นว่าในตอนที่สงครามมันเริ่มต้นขึ้นเนี่ยกองทัพเรือของเยอรมนีเนี่ยนะครับยังทำตามแผน Plan Z เนี่ยหรือแผน C เนี่ยไม่ถึงไหนเลยนะครับในแผนเนี่ยนะครับผมเรือใหญ่เนี่ยจะต้องมีจำนวนทั้งหมด สามสิบเจ็ด ลำ แต่พอเริ่มสงครามมาแล้วต้องใช้จริงๆเนี่ยนะครับเรือใหญ่ที่ถูกสร้างเสร็จเนี่ยมีเพียง สิบ ลำเท่านั้นเอง ซึ่งต่อให้รวมกับจำนวนเรือเล็กทั้งหมดเนี่ยขนาดของกองทัพเรือของเยอรมนีในตอนนั้นเนี่ยนะครับมันมีขนาดใหญ่เพียงหนึ่งในสิบของกองทัพราชนาวีอังกฤษ แล้วอย่างนี้เนี่ยจะทำยังไงล่ะ เรือใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆจะสร้างต้นปีแล้วปลายปีเสร็จเลยนะครับ บางลำเนี่ยใช้เวลาสร้างนะครับผมสามปีสี่ปีคือมันนานมากๆ และตอนนั้นสงครามมันเริ่มแล้วจะทำยังไงล่ะ ตรงนั้นแหละครับที่ทำให้เรือดำน้ำเนี่ยเริ่มกลายเป็นทางออกของกองทัพเรือเยอรมนี ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันท้ายคลิปนะครับว่าทำไมเหตุผลข้อนี้เนี่ยถึงกลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดของเยอรมนีต่อการรบทางทะเลนะครับไปที่เหตุผลที่สองกันก่อนเลยดีกว่า เหตุผลข้อแรกเนี่ยคือเรือใหญ่มันสร้างนานถูกไหมก็เลยต้องหันมานะครับผมสร้างอูโบ๊ทแล้วก็ใช้จำนวนมากๆแทน ซึ่งเหตุผลข้อที่สองเนี่ยมันก็จะมีความ relate กับเหตุผลข้อแรกนะครับ นอกจากเรือใหญ่เนี่ยจะใช้เวลาสร้างนานแล้ว เรือใหญ่เนี่ยนะครับผมยังกินทรัพยากรที่มากมายมหาศาล ชนิดที่ว่าเรือ Heavy Cruiser ลำหนึ่งเนี่ยสามารถนะครับผมสร้างรถถังของกองพลรถถังได้ถึงหนึ่งกองพลเลยทีเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องของทรัพยากรเนี่ยนะครับในตอนแรกๆของสงครามเนี่ยเยอรมนีเนี่ยอาจจะยังไม่มีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนทรัพยากรต่างๆที่จะเอามาสร้างจักรกลสงคราม แต่พอนะครับผมการรุกรานโซเวียตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเนี่ยแล้วถึงช่วงที่ทางเยอรมนีเนี่ยเริ่มจะเพลี่ยงพล้ำนะครับผมแล้วก็เสียดินแดนต่างๆคืน ในตอนนั้นเนี่ยแหละครับที่ทรัพยากรต่างๆที่ตอนแรกจะถูก plan เพื่อเอาไปสร้างกองเรือขนาดใหญ่เนี่ยมันถูก allocate นะครับผมถูกย้ายไปสร้างเป็นรถถังยานเกราะปืนใหญ่ มากกว่าการเอามาใช้สร้างเรือประจันบานมากกว่าการเอามาใช้สร้าง aircraft carrier นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการรบทางทะเลมันก็ยังสำคัญถูกไหมเรือดำน้ำเนี่ยนะครับด้วยความที่ใช้ทรัพยากรน้อยนิดแล้วก็ใช้เวลาสร้างที่แป๊บเดียวเนี่ยจึงกลายมาเป็นหมากสำคัญของกองทัพเรือ Kriegsmarine ประกอบกับเหตุผลที่สามเนี่ยนะครับคือ strategy ของการรบทางทะเลเนี่ยมันเปลี่ยนไป เรียกได้ว่าในตอนแรกเนี่ยนะครับฮิตเลอร์เนี่ยด้วยความที่ personality ของเขาเนี่ยนะครับผมเป็นคนชอบอะไร grand ๆอะไรที่มันยิ่งใหญ่อะไรที่มันแบบสมฐานะของจักรวรรดิเยอรมัน ในตอนแรกเนี่ยนะครับผมเขาจึงเห็นดีเห็นงามกับการสร้างกองเรือแบบ Grand Fleet นะครับผมโอ้โหขนาดมหึมา เรือประจันบานหลายๆลำเรือบรรทุกเครื่องบินเยอะๆเขาคิดว่านั่นเนี่ยคือคำตอบของการรบถูกไหม แต่พอช่วงกลางสงครามเนี่ยนะครับผมในช่วงประมาณตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบถึงสี่สิบสาม เนี่ยไอการใช้กองเรือขนาดมหึมาเนี่ยนะครับมันเริ่มจะเป็นอะไรที่เพ้อฝันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเอามาต่อกรกับกองทัพเรือของอังกฤษ เพราะอย่างที่เราได้บอกไปว่าในตอนนั้นเนี่ยจำนวนเรือของกองทัพเรือเยอรมันเนี่ยมันก็มีน้อยมากๆถ้าเทียบกับเรือของอังกฤษและเรือของฝรั่งเศส สุดท้ายเนี่ยนะครับผมฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้ปลดผู้บัญชาการทหารเรืออย่างเอริกเรเดอร์ที่เป็นคนสนับสนุนนะครับผมการสร้างกองเรือขนาดใหญ่และหันไป เห็นด้วยกับแม่ทัพเรืออีกคนอย่างคาร์ลเดอนิตส์ซึ่งถ้าใครรู้จักคาร์ลเดอนิตส์เนี่ยนะครับผมก็จะรู้ดีว่าเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกไอเดียของการใช้เรือดำน้ำหรืออูโบ๊ทในสงครามโลกครั้งที่สองช่วงปลายๆเรียกได้ว่า strategy หลักของคาร์ลเดอนิตส์เนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่การรบแบบ screening battle นะครับผมหรือการยิงแลกหมัดกับกองเรืออังกฤษกองเรือฝรั่งเศสที่มีขนาดใหญ่กว่ามากเขาเนี่ยจะไปโฟกัสนะครับผมกับแท็กติกเดิมที่ใช้แล้วได้ผลในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นก็คือการล้อมอดอาหารเกาะอังกฤษนั่นเองล้อมอดอาหารเกาะอังกฤษคืออะไรมันคือการที่เขาจะใช้อูโบ๊ทของเขาเนี่ยนะครับผมไปทำลายขบวนเสบียงขบวนยุทธภัณฑ์นะครับผมที่ถูกส่งมาให้จากสหรัฐอเมริกาถูกส่งมาให้จากประเทศคอมมอนเวลท์ซึ่งเรียกได้ว่าแท็กติกนี้ของเขาเนี่ยนะครับผมก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเพราะเรียกได้ว่านะครับผมมีจำนวนเรือสินค้ากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับผมในตอนนั้นเนี่ยที่ถูกจมเพราะฝูงเรืออูโบ๊ทของเดนิตส์ทำให้เรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงกลางถึงช่วงปลายสงครามโลกเนี่ยเยอรมนีก็หันมาปั๊มเรืออูโบ๊ทออกมาใช้แทนและจุดที่ผมบอกนะครับว่าเป็นการตัดสินใจที่พลาดที่สุดของกองทัพเรือเยอรมนีการตัดสินใจที่พลาดที่สุดของฮิตเลอร์เนี่ยมันคือการไม่สร้างอูโบ๊ทตั้งแต่แรกเขาเอาทรัพยากรไปลงกับ Plan Z หมดกว่าจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยอูโบ๊ทเนี่ยคือคำตอบนะครับมันก็สายเกินไปซะแล้วนะครับเพราะได้มีนักวิชาการหลายคนเนี่ยเขาก็ออกมาให้ความคิดเห็นเช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยนะครับผมฮิตเลอร์เนี่ยไม่ได้คิด Plan Z ออกมาไม่ได้กะที่จะสร้างกองเรือขนาดใหญ่เนี่ยแต่หันไปสร้างกองเรืออูโบ๊ทแทนเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะครับผมอูโบ๊ทนับพันๆลำปิดล้อมเกาะอังกฤษนะครับตั้งแต่ต้นสงครามซึ่งแน่นอนว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับผมมันอาจจะทำให้ผลของสงครามเนี่ยนะครับผมมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้เพราะตอนที่ฮิตเลอร์เนี่ยเริ่มจะเห็นความสำคัญของอูโบ๊ทเนี่ยนะครับผมมันก็ช่วงกลางๆสงครามแล้วถูกไหมซึ่งตอนกลางสงครามเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้ดีนะครับแต่พอปลายๆเนี่ยแท็กติกเดิมเนี่ยนะครับผมเริ่มจะใช้งานไม่ได้แล้วเพราะทางสัมพันธมิตรเนี่ยก็สามารถนะครับผมรับมือมีวิธีในการตรวจจับมีวิธีในการถอดรหัสปฏิบัติการของอูโบ๊ททำให้โดนสกัดกั้นได้หมดนะครับถ้าสรุปสั้นๆประโยคเดียวเนี่ยก็คือกว่าที่ฮิตเลอร์จะรู้ตัวก็สายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามในวันนี้ที่ถามว่าทำไมเยอรมนีเนี่ยถึงโฟกัสกับการใช้อูโบ๊ทจังเลยควรจะถามว่าทำไมเยอรมนีถึงไม่โฟกัสกับการใช้อูโบ๊ทมากกว่านี้อาจจะทำให้ผลของสงครามเปลี่ยนก็ได้น่าจะถามอย่างนี้มากกว่านะครับก็เป็นบทวิเคราะห์หลักๆนะครับที่ผมเห็นแล้วมัน make sense ก็เลยเออจับมารวมแล้วก็เล่าให้ทุกคนได้ฟังกันถ้าทุกคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรืออยากเพิ่มเติมยังไงตรงไหนสามารถบอกเรากันมาได้เลยนะครับเพราะอย่างที่เราบอกไปว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น fact ส่วนหนึ่งก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นบทวิเคราะห์นะครับบทวิเคราะห์เนี่ยอาจจะมีผิดมีถูกได้แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณากันเลยนะครับวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้แหละไปแล้วครับทุกคน bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ